คอยอะไรคะคอยอะไรคะเนี่ยบอกสิ สวยดูคลิปโอ้พี่แอนนาเจนุ๊กเห็นพี่แอนนานะ เมนนี่แต่คลิปตั้งแต่แบบ สามปีที่แล้วว่า คุณพี่แอนนาแบบน่าจะแบบว่าพักแบบว่า น่าจะแบบว่า ไม่ได้ทำงานนะแบบว่างคอมเมนต์เจนุกกดไลค์เจนุกแบบน่ารักมากขอบคุณมากเลยนะคะอ่ะขอหัวใจรัวๆหน่อยรออะไรหนู สั่งเหรียญล็อกเลขกับเจนุกไปแล้วขอให้ปังสาธุนำเดอทุกคนเอาอ่ะทุกคนจ๋า อ่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ อีกกี่วันน่ะ สวัสดีค่ะไหนใครยังไม่กดติดตามเจนุกบ้างมีใครยังไม่กดติดตามฉันบ้างไหม มีใครยังไม่กดติดตามเจนุกบ้างไข่ตุ๋นพ่ออร่อยหมูทำเอง ตุ๋นหม้อไฟ มีใครยังไม่กดติดตามเจนุกบ้างอ่าในขอหัวใจรัวๆหน่อย มา ลงวันไหนบ้านเขียว ลงไปแล้วนะคะ ห้ามนะคะอาหารไทยรับประทานอาหารไทยกันหรอ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เจนุจะให้กิน จะให้กินอาหารไทย ที่เจนุชอบกินมากที่สุด เออ ใครแบบว่า พักเที่ยงอยู่ใช่ไหมพักเที่ยงอยู่ใช่ไหมแม่ พักเที่ยงกันอยู่ใช่หรือเปล่า พักเที่ยงกันอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวเจนุกจะให้อาหารไทยนะคะไปรับประทานกันเนี่ยแบบว่าที่เจนุกชอบกิน นะคะโอเคไหมโอเคไหมจ๊ะ โอเคหรือเปล่า กินไหมรับประทานหรือเปล่า กินหรือเปล่า แต่ตรงๆนะแม่ แม่จ๋าไม่ต้องฟังเจนุกนะก็คือว่าเราอะ ไม่ต้องคาดหวังว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะคะเพราะว่า กินไหมจ๊ะ กินไหมจ๊ะ กินไหมจ๊ะกินไหมจ๊ะ กินไหมจ้าแม่แม่ รับประทานไหมจ๋า อ่ะเดี๋ยวเจ๊นุกนะคะก็จะให้กินแต่ว่าแม่ไม่ต้องแบบถามอะไรเจ๊นุกเยอะนะฟังหรือเปล่า แม่ไม่ต้องถามอะไรเจ๊นุกเยอะนะคะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะผิดโกงผิดกฎกันไปนะคะเราก็ไม่ต้องถามอะไรกันเยอะแยะมากมายนะคะโอเคปะ เออเราก็อ่ะไหนใครยังไม่กดติดตามเจ๊นุกบ้างเดี๋ยวจะให้กินก่อนกินก่อนมื้อแรก กินก่อนอาหารมื้อแรกอาหารไทยเจนุกนะคะใครแบบว่าพักเที่ยงนะคะก็ กินอุ้ยห้าร้อยคนสวัสดีค่ะอ่ะห้าร้อยคนดูจ๋าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเจนุกบ้างมีหรือเปล่า มีหรือเปล่ามีคนที่ยังไม่ได้กดติดตามเจนุกหรือเปล่า อ่ะ แม่ไม่ต้องถามอะไรเจนุกมากนะโอเคนะไม่ต้องถามอะไรมากนะคะเพราะว่าถ้าเราถามเยอะเราพิมพ์เยอะ มันก็จะเป็นการแบบ ผิดกฎกันไป ต่างๆนานาเนาะ อ่ะแม่
อันนี้คือใบเขียวนะคะใบเขียวเต็มใบเข้าไปที่หน้าเพจเจ๊อะค่ะ หน้าเพจเจ๊นะคะหน้าเพจเจ๊จะ มีให้เข้าห้องฟรีนะคะแต่ว่ารับจำนวนจำกัดนะเพราะว่า ไม่ได้เจ๊นุกไม่ได้เปิดห้องฟรีบ่อยๆนะคะ แต่ก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะมิจฉาชีพชอบแฝงตัวแบบว่า อืม อ่ะโอเคเจ๊นุกไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะให้ทุกคนซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะ เห็นแล้วเนาะเห็นแล้วเนาะ
โอเคนะเราไม่ต้องถามอะไรกันเยอะนะเดี๋ยวเอิมตอนนี้พักเที่ยงกันอยู่เนาะอ่ะยังมีใครที่ยังไม่กดติดตามเจนุกอยู่บ้าง ยังมีใครยังไม่กดติดตามเจนุกบ้างกดติดตามก่อนนะคะเพราะว่าอันเนี้ยเจนุกเห็นหลายคนตอนเนี้ย TikTok เจนุกอะของปลอมอะเริ่มระเริ่มเริ่มระบาดแล้ว เริ่มเยอะแล้วเพราะว่าก่อนนั้นเนี้ยไม่มีเลยพอแบบ พอปังปุริเย่อะพอเจนุกแบบว่าเฮ้ยเริ่มถูกว่ามีการพูดถึง เริ่มแบบแล้วเริ่มมีการพูดถึงปุ๊บ TikTok มาจากไหนไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดจริงไม่จริง นี่ค่ะอยากให้ทุกคนติดตามให้ถูกช่องนี่ค่ะช่องนี้ตัวจริงๆ ตัวเป็นๆมานั่งไลฟ์สดอยู่เห็นปะอันเนี้ยถ้าของจริงของแท้ต้องมานั่งไลฟ์สดเนี่ยนั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ถูกต้องปะ เนี่ยพี่พาเพลินเจนุก็เห็นพี่พาเพลินไปเมนในช่องปลอมเยอะมาก เจนุก็เห็นพี่พาเพลินไปเมนในช่องปลอมเยอะเนี่ยเห็นหลายคนเลยเนี่ยที่เมนเมนในเจนุตอนเนี้ยไปเมนในช่องปลอมเยอะ แล้วแบบว่าช่องปลอมมันก็บอกว่าอุ๊ยฟรีฟรีฟรีทุกคนก็เห็นแก่ของฟรีนะคะ ทุกคนมันดูง่ายๆมากเขาจะเขาจะแบบว่าอะไรนะ อะไรอ่ะเขาจะแบบ ดูดคลิปเจ๊ไปลงดูดอะไรไปลงนะคะนี่ทุกคนเนี่ยตัวจริงเสียงจริงต้องมีการมานั่งไลฟ์สดตอนนี้เป็นเวลาสิบสองนาฬิกาเป็นเวลาเที่ยงตรงถูกต้องไหมอันนี้ตัวจริงเสียงจริงมานั่งไลฟ์สดอยู่อ่ะอันนี้คือของจริงของแท้นะคะ เออ ของจริงของแท้ไม่พูดเยอะค่ะ โอเคนะแม่นะเทนะจ้าอาหารไทย